เตรียมความพร้อมก่อนเข้าฝึกตำรวจ 2565 คนที่จะเข้าฝึกในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ อย่างแรกที่เราจะต้องนำเข้าไปนะ จะมีพวกบัตรประชาชนค่ะ มีสำเนาบัตร สำเนาบัตรเราก็ต้องถ่ายไปด้วยนะ ถ่ายไปเยอะๆ เผื่อต้องใช้ในนั้น เอกสารทางทหารของเรา แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน ถ่ายไป เอาไปด้วยนะ พอมาส่วนที่2ของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็จะมีพวกขันน้ำ สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ผงซักฟอก หรือว่าแฟบ เอาถุงเล็กๆไปนะ ยาสระผมนะคะ ชุดโกนหนวด เครื่องตัดเล็บต่างๆ เพราะว่าเล็บเราต้องสั้นนะคะ จะมีการตรวจด้วย เครื่องตัดเล็บ อาจจะที่ตัดขนจมูกด้วยก็ได้นะ ของผู้ชายนะคะ แล้วก็แป้งและยากันยุง เอาแบบทานะ อุปกรณ์เครื่องเขียนก็ปากกาดินสอ สมุดสักเล่มหนึ่งก็ได้เผื่อไว้โน้ตอะไรนะ ปากกาเคมีนะคะ รองเท้ากีฬา ที่อื่นไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน แต่ของพี่อ่ะเขาให้ใช้เป็นเชือกผูก รองเท้ากีฬาอยากให้น้องเอาแบบวิ่งง่ายๆอ่ะ ที่มันรับน้ำหนักเราได้นะคะ รองเท้า เพราะว่าจะใช้เยอะนะ ตอนเช้าที่เราต้องวิ่งต้องอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบดีๆหน่อยก็ได้นะ เหมือนพี่นี่เอาไปครับ โอ้โห ลำบากทรมานชีวิตมาก ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อเอาไปเพิ่มด้วยนะคะ เข็มกลัดพี่ไม่แน่ใจว่าได้ใช้ไหมตอนของพี่อ่ะพี่ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเบาะของพี่อ่ะที่ได้มันเป็นเบาะหนังอ่ะ มันกลัดไม่ได้ แต่ว่าปกติอ่ะในเนี้ยเขาเขียนมาให้ว่าให้เราเอาไปด้วย แล้วก็ที่ขัดรองเท้า แปรงแล้วก็น้ำยา น้ำยาขัดรองเท้านะ พี่แนะนำให้ซื้อแบบแพงหน่อยอ่ะ กีวีที่ไม่ใช่ยี่ห้อกีวีนะ ยี่ห้อกีวีก็ดีแล้ว แต่ว่ามันจะมีเป็นยี่ห้อที่มันแพงกว่า มันขัดแล้วมันวนน้ำแล้วมันแววมาก จริงๆ พี่เห็นของเพื่อน พี่ยังไม่ได้ซื้อ แต่เพื่อนอ่ะ มันนั่งขัด ขัด ขัดแบบ โหแวววับเลยอ่ะ ก็ซื้อดีๆหน่อย เราก็จะได้ไม่ต้องขัดเยอะ เพราะน้องต้องตรวจกันทุกวันนะ มีรองเท้าแตะนะคะ ยารักษาโรคเราเอง เตรียมไป เพราะว่าในศูนย์ฝึกมีไหม มีนะ ห้องพยาบาล แต่ยาไม่เคยแบบพออ่ะ ยามันจะมีอยู่นิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเอง ยาที่ควรจะเอาไปนะ ที่เป็นของตัวเองก็คือ ถ้าใครมีอะไรที่แบบพิเศษให้พกไปเองอันนั้นนะ และต่อไปก็จะเป็นแบบยาดม พารา พลาสเตอร์ ติดแผลนะ ยาคลายกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย ยาแก้ไอ ที่สำคัญ เกลือแร่ เกลือแร่พกไปจะดีมาก เพราะว่าตอนน้องพี่ตอนนี้ก็ฝึกเป็นทหารอยู่เป็นนนส.
สั่งมาตลอดเลยให้พี่อะส่งเกลือแร่ให้ไปเป็นแบบ เป็นกล่องเลยนะ แต่ตอนพี่อยู่อะพี่ไม่ได้ใช้เพราะพี่ไม่ได้ฝึกหนักขนาดนั้นแต่ของน้องอะน่าจะฝึกหนักอยู่ ก็พกไปด้วยนะเกลือแร่ยาแก้ไออย่างเงี้ยหรือใคร ซีม่าพกไปด้วยก็ได้ <laughs> ยาแดง แอลกอฮอล์เผื่อล้างแผลอะไรอันนี้อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็ยาอม มาที่เป็นอุปกรณ์บ้างนะคะก็คือแก้วพาไปด้วยก็ได้อาจจะเป็นเหมือนแก้วเยติอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่าเขาจะให้พกไปขนาดนั้นไหมแต่ไว้กินในห้องก็ได้นะ เหมือนพี่เนี่ยพาไปแล้วก็มันจะมีร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกเขาน่าจะไม่ให้ซื้อก่อนหรอก แต่เราจะเอาแก้วเนี้ยไปกดน้ำได้เขามีน้ำให้ที่หลังกองร้อยอะเรากดได้เพื่อจะได้กินนะ แล้วก็เป็นกระบอกน้ำร้อนด้วยก็ดี เผื่อไว้นะคะถ้าใครอยากจะพกไป ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเงินที่พี่คุยกับน้องที่เป็นนสต.รุ่น10น่าจะ11พี่เขาบอกว่าให้พกไปสัก 1,000 ประมาณ 1,000 แค่นั้นอย่าเอาไปเกินนั้นเพราะมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเอาเผื่อไว้เฉยๆนะคะประมาณ 1,000 ในช่วงแรก ก็จะมีเสื้อยืดเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วนะเสื้อยืด กางเกงขาสั้นแบงๆเขามีให้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็พาเพิ่มไปเผื่อเหมือนที่พี่บอกอะที่พี่ไปช่วงแรกใช่ไหมเสื้อเขายังไม่ให้ มันไม่ทันเพราะคนมันเยอะ พี่ก็ใส่อยู่ชุดเดียวอย่างนั้นแหละจนเกือบอาทิตย์อะใส่อยู่ชุดเดิมตลอดเลยก็เลยอยากให้น้องเอาเสื้อยืดกับกางเกงแบงๆไปด้วยนะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยมันจะมีการสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกางเกงเลอะใช่ไหม อันนั้นไม่แน่ใจว่า เขาจะ ให้มาในชุดหรือเปล่าเนาะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญหลายๆคนบอกคือเจลว่านหางจระเข้ เพราะว่าช่วงแรกเราอาจจะฝึกหนักแล้วก็ตากแดด เนี่ยเจลว่านหางจระเข้พกไปนะคะ มี อีกตัวหนึ่งอันนี้ต้องพกจริงๆเพราะว่าพี่ก็ได้ใช้ก็คือเข็มเย็บผ้า เข็มแล้วก็ด้ายพกไปด้วย กางเกงเราอะเวลาฝึกอะ เขาเรียกอะไรเป้าใช่ไหมแป๊ะซะอะมันชอบแตก ไม่รู้ทำไมจริงๆพี่นี่เคยเรียนแล้วแบบ แควกโอ้โฮ แล้วดีว่าเคยเห็นเพื่อนอะมันถืออยู่ก็เลยแบบ ขอยืมหน่อย <chuckles> ขอยืมเข็มหน่อยแล้วไปนั่งเย็บอยู่ในห้องน้ำอะ <chuckles> ในห้องน้ำแล้วไปนั่งเย็บกางเกงอะถอดกางเกงออกมานั่งเย็บไม่งั้นเดินไม่ได้ต้องเดินหนีบไปเพราะว่าเป้ามันขาดนะ ถุงเท้าพกเผื่อไปก่อนสัก3คู่ก็ได้แต่ว่าเขาก็มีให้นะแต่ก็พกไปนะ มีอะไรอีก กกน.พกไปเยอะๆหน่อย เขาไม่น่าจะให้นะ ไม่เหมือนนักอะไรนะ ทหารเกณฑ์น่าจะมีให้นะ แต่ว่านักเรียนนายสิบกางเกงในเขาไม่ได้มีให้นะคะ น้องพกเผื่อไปเยอะๆเลยนะ ตัวนี้ และอีก2อย่างที่ควรจะพาไปก็คือมีถังน้ำเล็กๆอ่ะ เขาเรียกอะไร กระป๋องกระแป๋งนะ แต่พี่เรียกถังน้ำไง อันเล็กๆอ่ะ ที่ว่าทุกอย่าง20อ่ะ เอาไปซักกางเกงในซักถุงเท้านะ ง่ายๆ แล้วก็อีกอย่างก็คือผ้าขี้ริ้วนะคะ ไว้เช็ดนู่นเช็ดนี่ อันนี้จำเป็น สิ่งที่ห้ามช่วงแรกก็อย่าเอาไปเลย อุปกรณ์ต่างๆที่มีค่าทั้งโทรศัพท์ ทอง พระ นาฬิกา ของทุกอย่างที่มีค่าเก็บไว้บ้านไม่ต้องเอามาก่อน ช่วงแรกเราไปอยู่คนเยอะมาก เราไม่รู้ใครเป็นใครนะ นี่นะคะ สิ่งที่พี่ปูสรุปมาที่ว่าควรจะเอาไป แล้วก็สำคัญจริงๆ เพราะพี่เคยไปฝึกมาแล้ว แล้วก็มันรู้อะ และของพี่อะยังใช้โทรศัพท์ยังอะไรได้นะ ของพี่ เพราะว่าพี่เป็นตำรวจแล้วนะ ครูเขาก็ไม่อะไรมาก เป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ย แต่ของน้องๆอ่ะ พี่ว่าเขาน่าจะโหด อะไรเตรียมไปได้ เตรียมไปก่อน แต่พวกที่น้องถามอ่ะว่า ครีมทาผงทาผิวอ่ะ กลัวเขาไม่ได้ให้ใช้นะ แต่ถ้าใครอยากพกไป พกไปหลอดเล็กๆ ที่เหมือนในเซเว่นอ่ะ เอาไปแบบนั้น หรือเป็นซองอันเล็ก เขาก็คงจะไม่ว่าอะไรเรา แต่ถ้าเอาไปเป็นกิจจลักษณะเลยที่ว่าเอาไปเยอะๆอ่ะ พี่ว่าไม่น่าจะได้ใช้ พกไปก่อน ไปดูลาดเลาก่อน เราน่าจะได้อยู่กันเป็นเดือน อาจจะ4สัปดาห์ 5สัปดาห์ หรือ2เดือนในช่วงแรก อาจจะไม่ได้กลับ ก็พกไปนะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ